สวัสดีครับอดิศรชาแนลในแนว YouTube นะครับ วันนี้นะครับก็จะได้มาพูดเกี่ยวกับเรื่องของปัญหานะครับที่เกิดจากเพื่อนๆชาว YouTube นะครับที่ถามกันเข้ามานะครับ วันนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความคิดเห็นนะครับ ว่าทำไมความคิดเห็นบางครั้งนะครับ อัปโหลดคลิปลงไปแล้ว ความคิดเห็นถึงโดนปิดนะครับ ซึ่งสาเหตุนะครับก็มีหลากหลายสาเหตุด้วยกันนะครับ ก็เลยจะได้นำมาฝากเพื่อนๆชาว YouTube มือใหม่นะครับหรือว่าท่านที่สงสัยนะครับได้รับรู้กันนะครับ จะได้หายสงสัยนะครับ เดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับ นี่ก็เป็นคำถามนะครับจากบ้านไร่วังพยอมนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคำถามนี้นะครับสวัสดีค่ะคุณอดิศรขอสอบถามหน่อยค่ะ ไม่รู้ไปกดโดนอะไรทำให้ปิดคอมเมนต์นะครับ เพื่อนๆไม่สามารถเข้ามาคอมเมนต์ได้แก้ตรงไหนคะ ครั้งแรกเลยค่ะขอความรู้หน่อยค่ะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะนะครับ อันนี้ก็เป็นคำถามจากบ้านไร่วังพยอมนะครับ ซึ่งจะไปดูสาเหตุนะครับว่าการที่จะทำให้เพื่อนๆไม่สามารถที่จะมาคอมเมนต์ในคลิปของเราได้นั้นมีสาเหตุอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ อันนี้ก็เป็นสาเหตุการปิดใช้ความคิดเห็นนะครับระบบอาจจะปิดความคิดเห็นใน YouTube เนื่องจากสาเหตุดังต่อไปนี้นะครับข้อแรกนะครับก็คือเจ้าของวิดีโอเลือกการตั้งค่าเป็นปิดใช้การแสดงความคิดเห็นนะครับ ตรงนี้ยังไงนะครับ เดี๋ยวจะพาไปรับชมนะครับว่าเราไปกดผิดหรือกดตรงไหนนะครับ เราก็เข้าไปที่แอป YouTube Studio นะครับ หลังจากนั้นก็เลื่อนมาตรงคลิปที่เราที่เพื่อนๆไม่สามารถแสดงความคิดเห็นในช่องของเราได้นะครับ ในคลิปของเรานั้นได้นะครับ ก็กดเข้ามานะครับแล้วกดตรงรูปดินสอนะครับ แล้วก็เลื่อนขึ้นมานะครับ บรรทัดล่างสุดนะครับจะเห็นคำว่าตัวเลือกเพิ่มเติมนะครับ ก็กดคลิกเข้าไป เราจะเห็นว่าด้านล่างสุดนะครับตรงที่มีความคิดเห็นนะครับ ที่เขียนว่าความคิดเห็น แล้วก็ระงับความคิดเห็นที่มีแนวโน้มไม่เหมาะสมนะครับ เราคลิกตรงที่เครื่องหมายนี้นะครับ ก็จะเลื่อนลงมาก็จะเห็นว่าอนุญาตให้แสดงความคิดเห็นทั้งหมดนะครับ ระงับความคิดเห็นที่มีแนวโน้มที่ไม่เหมาะสมรอการตรวจสอบนะครับ ระงับความคิดเห็นทั้งหมดเพื่อรอการตรวจสอบ แล้วก็อันสุดท้ายก็คือปิดใช้การแสดงความคิดเห็นนะครับ ซึ่งเราอาจจะมือไปโดนหรือกดผิดนะครับ ตรงบรรทัดสุดท้ายก็เลยทำให้เพื่อนๆไม่สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งนั่นเอง ข้อที่สองนะครับ YouTube อาจปิดความคิดเห็นในวิดีโอบางรายการ เพื่อเหตุผลด้านความปลอดภัยเช่นเพื่อคุ้มครองผู้เยาว์นะครับอันนี้ก็เป็นความคิดเห็นเกี่ยวกับ เด็กนะครับหรือ คล้ายๆกับว่าคลิปนั้นเป็นคลิป ที่ ทำมาเพื่อเด็กหรือมีเด็กเป็นองค์ประกอบหรือส่วนสำคัญนะครับเป็นตัวหลัก นะครับก็จะเข้าข่ายสร้างมาเพื่อเด็กในข้อที่สามนะครับมีความกำหนด ผู้ชมของวิดีโอหรือช่องเป็นสร้างมาเพื่อเด็กอันนี้ก็ไม่สามารถที่จะแสดงความคิดเห็นได้นะครับ สี่ก็คือคุณหรือผู้ดูแลระบบเปิดโหมดที่จำกัดนะครับอันนี้เราอาจจะเปิดโหมดที่จำกัด ไว้นะครับเฉพาะผู้ที่สามารถจะแสดงความคิดเห็นในช่องของเราได้นะครับ สุดท้ายก็คือมีการปิดใช้ความคิดเห็นในแท็กภาพที่สร้างขึ้นโดยอัตโนมัตินะครับอันนี้เราอาจจะเข้าไปตั้งค่านะครับในหลังบ้าน เพื่อปิดใช้ ความคิดเห็นนะครับในแท็กภาพที่สร้างขึ้นมานะครับโดยการตั้งเป็นอัตโนมัตินี้ก็ไม่สามารถที่จะทำให้เพื่อนมาเข้ามาแสดงความ คิดเห็นในช่องของเราได้นะครับอันนี้ก็คือสาเหตุหลักๆนะครับทั้งห้าข้อนะที่ทาง YouTube ได้ เขียนไว้นะครับก็เลยนำมาฝากมาพูดให้กับเพื่อนๆได้รับรู้นะครับว่าเอ๊ะทำไมบางที คลิปของเราอยู่ดีๆก็ไม่สามารถที่จะ เพื่อนๆก็ไม่สามารถที่จะแสดงความคิดเห็นในคลิปของเราได้นะครับอันนี้ก็เป็นสาเหตุหลักๆนะครับใน เรื่องของการแสดงความคิดเห็นนั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะมี หลากหลายข้อนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเราปิดเองหรือว่าทาง YouTube ปิดให้นะครับหรือเราไปตั้งค่าอัตโนมัติอะไรก็แล้วแต่นะครับอันนี้ก็เป็นสาเหตุหลักๆนะครับที่ทำให้ความคิดเห็นของเรา ทำให้เพื่อนๆไม่แสดงในคลิปของเราได้นั่นเอง เราก็จะเห็นว่านะครับเรื่องของการแสดงความคิดเห็นนะครับบางครั้ง ถ้ามีความคิดเห็นที่เสี่ยงนะครับก็จะโดนปิดความคิดเห็นนะครับเพื่อที่จะ ไม่ให้ เกิดความขัดแย้งหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับทาง YouTube ก็จะปิดกั้นนะครับปิดกั้นไม่ให้แสดงความคิดเห็นได้นะครับก็มีสาเหตุนะครับหลากหลายสาเหตุนะครับ ที่ทำให้เพื่อนๆไม่สามารถที่จะเข้ามาแสดงความคิดเห็นในช่องของเราได้นะครับ อันนี้ก็หวังว่าก็หลายๆท่านก็คงจะ กระจ่างนะครับในเรื่องนี้นะครับซึ่งก็มีหลายช่องที่สงสัยอยู่เหมือนกันนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ เดี๋ยวถ้ามีสาระอะไรดีๆอีกก็จะได้นำมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องอดิศรชาแนลในแนว YouTube ด้วยนะครับขอบคุณมากครับผม